มาดูความคืบหน้าของเหตุระเบิดสุไหงโกลกกันหน่อยค่ะ โดยทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 นะคะ ระบุว่าทราบตัวผู้ก่อเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ก็เร่งที่จะจับกุมค่ะ รวมไปถึงมีการสั่งปรับแผนการปรับการเข้มงวดในห้วงของเดือนรอมฎอนในเขตเมืองเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 สั่งปรับแผนดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ และพี่น้องประชาชนหลังภาพรวมของการเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยทางพลตำรวจโทปิยวัฒน์ เฉลิมศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ระบุว่าขณะนี้มาตรการในการป้องกันของหน่วยงานรัฐ ได้มีการบูรณาการป้องกันกันอย่างเต็มที่สำหรับเหตุการณ์ในพื้นที่ของอำเภอสุไหงโกลกที่ผ่านมา ในส่วนของการสืบสวนสอบสวนนั้น ขณะนี้ได้รวบรวมพยานหลักฐาน ติดตามทราบรถที่นำมาประกอบระเบิด แหล่งที่มาของพยานหลักฐานต่างๆ รอตรวจพิสูจน์หลักฐาน ซึ่งมีความคืบหน้าอยู่พอสมควร โดยทางตำรวจได้ให้ความสำคัญในการติดตามคนร้ายในส่วนของการปรับแผนการรักษาความปลอดภัยในเขตเมือง ได้มีการประชุมทั้งรองผู้บัญชาการ ผู้บังคับการ รองผู้บังคับการทุกจังหวัด เพื่อเป็นการปรับแผนในการเฝ้าระวังป้องกันการรักษาความปลอดภัย โดยเฉพาะในพื้นที่เขตเมืองเศรษฐกิจ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน พยายามที่จะสร้างความเข้าใจเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน และจากการสืบสวนพฤติการในการก่อเหตุของคนร้าย ทางเจ้าหน้าที่มีการติดตามกลุ่มนี้มาโดยตลอด เหตุเกิดที่จังหวัดนราธิวาส โดยเฉพาะเขตแนวชายแดน ทางเจ้าหน้าที่ได้รู้กลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วในหลายคดีที่ผ่านมา ทั้งในพื้นที่ของอำเภอตากใบ อำเภอสุไหงโกลก และในพื้นที่ของสุไหงปาดี หลายคดีได้ออกหมายจับแล้ว บางรายก็หลบหนีไปในพื้นที่ป่าเขา ส่วนบางรายก็เลือกที่จะหลบข้ามแม่น้ำไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นความยากในการติดตามจับกุม